แต่ด้วยความที่ต้นหอมเนี่ยยิ่งโสดก็ยิ่งแซบแล้วก็ยิ่งสวย มีเสน่ห์เย้ายวนใจจนเด็กๆเข้ามาไม่ขาดสายตอนนี้เลย
ค่ะ คือหอมอย่างที่บอกเลยค่ะว่า หอมเนี่ยจะมีปณิธานของหอมไว้สองอย่าง
ค่ะ
หอมเป็นคนชอบผู้หญิงผิวขาว ชอบให้ตัวเองผิวขาวนะ
อ่า
คนอื่นจะผิวสีอะไรแล้วแต่แล้วแต่
อ่า
แต่เราขอขาว
ความชอบ แต่เราชอบผิวขาว
เออ
แล้วก็สองหอมเป็นคนที่จะยืดอายุความแก่ให้นานที่สุด
เฮ้ย
ฉะนั้นทุกอย่างของหอมมันจะถูกปรุงแต่งด้วยการที่แบบทำให้โลกสดใส ใครอยู่ด้วยแล้วสดใส
เออ เออ
คือหอมชอบที่บุคลิกภาพหอมจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์
ค่ะ
เออ
สวยหอมไม่ได้แคร์นะ หอมชอบผู้หญิงมีเสน่ห์
นี
บุคลิก่ภาพความมั่นใจต่างๆ และอะไรก็ตามที่มันเสริมเสน่ห์ได้ทั้งหมดหอมทำ
นี่ไง
ทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองหน้าผมอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว บางเรื่องที่หอมเพิ่งค้นพบ อันนี้เป็นเรื่องใหม่จริงๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของกลิ่น
นี่ไงชื่อต้นหอมแล้วยังตัวหอมอีก
อืม
ใช่ เพราะว่าเวลาที่เราเดินผ่านใครหรือว่าดาราเวลาเขามาสัมภาษณ์แล้วหอมรู้สึกกลิ่นหอมจังเลยอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเสน่ห์ยิ่งเป็นดาราที่เราชื่นชอบแล้วอะอะไรเงี้ยแล้วหอมมีโอกาสได้สัมภาษณ์ดาราที่เขามาแบบมาพูดถึงมาดามฟิน
เออ
อ่า
หลายคนมาดามฟินเนี่ยมีดาราหลายคนมากทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่แล้วทุกคนดังหมดเวลาเขามาสัมภาษณ์เนี่ย
อืม เป็นซุปตาหมดอ่ะ
เวลาที่เรามาสัมภาษณ์เรารู้สึกว่ามาดามฟินมีดีอะไรอ่ะ
หอมเนอะ เออ
มีดีอะไรขนาดที่คนเหล่านั้นถึงยอมมาเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ
อืม
แล้ว
หอม
ตอนแรก
ก็เยอะ
สัมภาษณ์
สงสัยไง
หอมน่าจะต้องประทับใจวันพี่ตินากับพี่ใหม่ไหม่
สงสัย ใช นั่นคือคนที่แบบโหไอดอลเราเลยอ่ะ แล้วเขาแบบว่าซูโฮกับมาดามฟินมากๆอ่ะ
เออ
แล้วเราก็เลยอ่ะ ถ้างั้นเราลองสั่งมาหนึ่งชุด
อ่า
สั่งเองด้วยนะ
เออ
สั่งเองด้วยนะ
ใช่สั่งเองมาหนึ่งชุดเลย เอาแบบเซ็ตพี่ตินาค่ะ
เออ
แล้วเราก็แบบพอเราใช้ปุ๊บเนี่ย ตอนแรกเราใช้แล้วก็ออกไปทำงานก็เหมือนน้ำหอมปกติ แต่ระหว่างวันนั้นน่ะ
เออ
หอมทำงานเช้าเลิกดึก เฮ้ยกลิ่นยังอยู่
อืม
แล้วเวลาที่เราต้องไปเจอกองเจอทีมงานอ่ะ มันรู้สึกมีความมั่นใจ หอมรู้สึกว่ากลิ่นหอมอ่ะมัน fresh และมันสดชื่นอ่ะ
อืม
มันสดชื่นอยู่ตลอดเหมือนเราอาบน้ำใหม่ตลอดอ่ะแล้วมันทำให้เรารู้สึกเราสะอาด
อืม อืม
มันดูมีราคา
นี
ต้นหอม่ใจกลิ่นไหนอ่ะ
กลิ่นที่หอมชอบเลยนะคะ หอมจะชอบสีเขียวแล้วก็สี
อ่า
อ่าชอบสีเดียวกับพี่
แดง
พวกพี่ขอลองดมหน่อยนะคะ
กาวฟินมอร์ฟินสีเขียว
ค่ะ
มอร์ฟีนใช่ไหมคะ
มอร์ฟีนชอบมากๆตอนนี้นะคะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
ชอบกลิ่นเดียวกันเลย
คือหอมว่ากลิ่นอันเนี้ยมันเป็นกลิ่นหวานบวกเท่
อ่า
อารมณ์สาวมัคคุเทศก์หรือสถาปนิก
เออเออ
ฮิปสเตอร์นิดๆคือเป็นผู้หญิงอะแต่ไม่ได้ให้ผู้ชายเลี้ยงอะเข้าใจป่ะ
เออเออเออ
เป็นผู้หญิงที่แบบทำงานเองได้อะโอเค ลองพี่ลองอ่า
อ่ามาลอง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 
ผู้หญิงทำงานเอง อ่าผู้
อันนี้แบบผู้
ผู้หญิงทำงานเอง
ผู้หญิงทำงานเอ
หญิงทำงานเอง
ทำงานเอง
งอ่า
อันนี้หอมใช้
ใช่และอีกกลิ่นหนึ่งอีกกลิ่นเป็นสีแดง
อ่ะแล้วมีอะไร อ่ะ
อันนี้นะคะ เป็นด้วยความที่หอมอะขับรถเต่าโฟล์คสวาเกน
อืม
กลิ่นเนี้ยคุณหนูเต่าสีฟ้าคือขับรถไปมหาลัยรถเปิดประทุนก็คือลูกคนรวยอ่ะคุณหนู
เออ
เออ
ตอนแรกนั่งรถเมย์อาจจะนั่งรถเมย์แต่พอใช้ปุ๊บ
อ่ะคุณหนูเลย
โฟล์คสวาเกนเปิดประทุน
เออ
ขับรถไป มหาลัยกินนี้เลยหวานหวาน
เออ
ค่ะ
อ่าหวานหวาน
อ่าเฮ้ยผสมนี่ผสมกับหอม
อ่าผสมกันได้หมดเลย ผสม
หอมเห็น
เลยเนาะ
กัน
เขาบอกว่ามาดามฟินผสมกันได้จริงไหมลูก
นี่ไงผสมหอมเลย
หอมชอบในความสนุกคือมาดามฟินเนี่ยนะคะปกติแล้วฉีดที่ตัวเราจะเป็นกลิ่นของเราเลย
อืม อืมอืม
หอมชอบความ unique หรือความเป็นเอกลักษณ์กลิ่นไม่โหลเวลาที่เราเดินไปน้ำหอมนี้กลิ่นซ้ำไม่เอาผสมกับตัวเราเป็นกลิ่นของเราแล้วถ้าผสมกันเองสามขวดสองขวดสามขวดได้อีกหกเจ็ดกลิ่น
เออ
อืม
มันทำให้เราสนุกในแต่ละวันในการเลือกสีสันในการใช้ชีวิตแล้วหอมเคยครั้งหนึ่งปกติเนี่ยถ้าหอมอะไปออกกำลังกายมีเหงื่อก็จะมีกลิ่นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของกลิ่นเหงื่อกลิ่น
อืมกลิ่นเต่าอะเนาะกินอะไรอย่างเงี้ยเปรี้ยว
แบคทีเรียต่างๆไม่ได้สระผมสระผ้าทุกอย่างมีกลิ่นหมดนะคะแต่พอใช้มาดามฟินเนี่ยเชื่อป่ะว่าน้ำหอมไปผสมกับกลิ่นเหงื่อ
ปึ๊บ
เออ
แล้วมันเป็นกลิ่นที่กระจายออกไปได้ยังไงนี่คือเซอร์ไพรส์มาก
ปกติถ้าผสมเหงื่อมันต้องเหม็นเปรี้ยวหน่อไม้ดองถูกไหม
ใช่หรือว่าน้ำหอมเปลี่ยนกลิ่นระหว่างวันแต่ปรากฏว่านี่ไม่ใช่
เออ มาดามฟินไม่เปลี่ยน
พอโดนเหงื่อตัวเองอะแต่กลิ่นน้ำหอมกับฟุ้งออกมาอันนี้เราว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์
เขามีเสน่ห์เนาะ
เออ
ใช
อืม
ยิ่งเหงื่อออกยิ่งหอมก็แปลก
่
ค่ะ
มากปกติถ้าเป็นอย่างอื่น
นี่ยังเหลืออีกหนึ่งกลิ่น
อ่
เออ
สีส้มสีส้ม
า อันนี้เป็นกลิ่น summer ค่ะเขาจะทำมาในช่วง
ค่ะ
summer เท่านั้นก็จะเป็นกลิ่น limited
กลิ่นใหม่ล่าสุดเลย
กลิ่นใหม่ล่าสุดเออล่าสุด <laughs> อ่ากลิ่นอันนี้คือผู้หญิงจ๋าเลย
เออ
วัยขยับมาที่สี่สิบ up นิดนึง
เออ
เออ
เพราะว่าเด็กลูกคนหนูเรามีแล้ว
อ่า
อ่ะ ให้สี่สิบอัพแม่ก็ได้อ่ะสี่สิบอัพ
คุณแม่บ้าน คุณแม่บ้านทำงานบ้านอยู่ที่บ้านจะมานั่งปล่อยตัวปล่อยครัวให้แบบว่ากลิ่นควันกลิ่นน้ำมันเข้าตัวไม่
เออ
หอม
หอมไหม
ได้
อ่ะ
หอมไหมขอลองกินใหม่หน่อยเห็นเขาบอกว่าเหมือน
หอม ชอบกลิ่นเนี้ย
ถ้าบางคนฉีดแล้วเหมือนกลิ่นเพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆหรอ
ใช
อื่
โอ
ม
ไปนั่งกินห้มูกระทะใช้กลิ่นนี้ได้เลย
อื
อืม
แรงพอที่จะดับกลิ่นได้คุณ
ม อุ๊ยอยากได้แล้ว
อืม
อ่าวันนี้หอมมาทั้งทีค่ะคุณขาให้โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะซื้อน้ำหอมกลิ่นที่หอมชอบนี่สองคนนี้คุณค่ะมันควรต้องมีเลยนี่อันนี้น้ำหอมมาดามฟินสองขวดนะคะสีเขียวแล้วก็สีแดงแถมให้อีกขวดนึงเลยกับกลิ่น
ว่า เออ
summer รุ่นนี้นะคะสีส้มตัวนี้นะคะเอาไว้ดับกลิ่นเลยนะคะ
ค่ะ เออ
เออ
แถมเท่านั้นยังไม่พอค่ะ
อะไรอีกอะฉัน
มาดามฟินทำโลชั่นไม่ใช่โลชั่นธรรมดาตัวนี้เป็น
ค่ะ
perfume lotion แปลว่ากลิ่นหอมเนี่ยคูณสิบสำหรับโลชั่น
อ๋อ
โอ
ปกติ
้
แต่ที่พิเศษคือตัวนี้เขาใส่ whitening ด้วยทาแล้วผิวกระจ่างใสด้วยนอกจาก
อ่า
อืม
หอมแล้วผิวดีแถมให้อีกสองหลอดไปเลยค่ะ
สามไหมคะ
เออสามหลอดใช่ไหมคะ
พี่ขอสามได้ไหมคะพิธีกรมีสามคนค่ะน้องไม่อยากตบกัน
อ๋อสามหลอด สาม งั้นเอาไปสามหลอดค่ะ
สามหลอดอ่ะ
ค่ะ
ครีมอันนี้สามหลอดหอมถือแค่สองหลอดแต่จริงแถมสามหลอดนะ
เออ
เท่ากับคุณซื้อสองชิ้นน้ำหอมสองชิ้น
ค่ะ
เออ
แต่ของแถม
สะสี่ชิ้น
สี่ชิ้น อันนี้
อ่า
ด้วยกัน
สาม
ซื้อสองแถมสี่
อ่า
เท่าไหร่อ่ะ
ปกติทั้งหมดนี้ราคาอยู่เกือบ หกพัน
อ่า
พี่อ๋อมแต่วันนี้นะคะขายในราคาเดียว หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
เฮ้ยคุ้มอ่ะค่ะ
แต่ให้แค่รายการจบนี่หอมบอก
ได้ทั้งหมด ให้แค่รายการจบ ฉะนั้นตอนนี้โทรมาเลยค่ะ
อ๋อ
หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ แอดฟินห้าหกนะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม เชื่อหอมว่าลองซื้อไปใช้เซตหนึ่ง แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมดาราใช้มาดามฟิน
ใช่ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมย้ำเลยวันนี้น้องต้นหอมมาเนี่ยให้โปรพิเศษมากๆก็คือน้ำหอมสองขวดเนี่ยปกติเกือบ สามพัน แต่ว่าวันนี้จ่ายเพียง
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และเฉพาะคุณผู้ชมนะคะที่โทรมาสั่งซื้อตอนนี้นะก่อนรายการจะจบรับน้ำหอมรุ่น summer สีส้มฟรีไปอีกหนึ่งขวดโลชั่น Fin in Love Fin in Black นะคะอีกสามหลอดเท่ากับซื้อสองแถมสี่ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเซ็ตเนี้ยปกติเนี่ย หกพัน เลยนะคุณผู้ชมรีบ add ไลน์มาที่
อืม
แอดฟินห้าหกมี at sign ข้างหน้าด้วยนะคะแล้วก็เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม เซตนี้ใช้ได้ยันสิ้นปีเลยจ้ะ
ใช่
บอกเลยเป็น
คุ้มอ่ะ
อ๋อ
ของขวัญใกล้ปีใหม่ก็ได้นะ
ใช
ขอล่องโลชั่นหน่อยได้ไหมคะว่าโลชั่นแบบเห็นบอกว่าถ้าทาโลชั่นไปด้วยแล้วฉีดน้ำหอมทับติดทนมากเหรอคะน้อง
ติดมาก
ใช่ค่ะก็คือ
ต้นหอม
ทนมากค่ะคุณ
โลชั่นมันมีกลิ่น
อุ๊ย
perfume อยู่แล้วอันนี้นะคะ
อุ๊ยและอันนี้เป็น whitening ด้วยนะ
ใช่บำรุง
ทาไปเลยไหนๆเราต้องบำรุง
อุ๊ยหอม
เออ
ผิวอยู่
มาก
หอมอ่ะ
แล้วอะคือทาแล้วให้เวลาเราเดินยังไม่ยังไม่ทันเข้าห้องนะ
อุ๊ยหอมจริง
อืม
เออ
กลิ่นต้องไปก่อน
นี่ไงเรื่องกลิ่นมัน
เออ
ใช
ประทับใจกัน่ได้เพราะฉะนั้นย้ำว่าคุณผู้ชมจะได้ไปทั้งหมด
เอ้ยนี่ดีอ่ะกลิ่นนี้ดีเนาะ
ถึงหกชิ้นนะคะในราคาเพียงแค่
เออ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตกชิ้นหนึ่งไม่กี่ร้อยเองถูกมากน้ำหอมสามขวดโลชั่นสามหลอดนะคะ
ใช่ค่ะ
add ไลน์ไปที่ แอดฟินห้าหกนะคะมี at sign ข้างหน้าแล้วก็ F I N ฟินห้าหกหรือว่าโทรไปที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ แอดฟินห้าหกค่ะอุ๊ยคุ้มมากเราไม่ต้องแย่งกันนะวันนี้โลชั่นคนละหลอดน้ำหอมคนละ
ไม่แย่ง ได้ครบเลย
ค่ะอ่า
ขวด
ค่ะเออของเขาเอา summer นะ
วันนี้มีจัดให้ค่ะ
เอาแม่
เอาทำไมอ่ะ
แม่เป็นผู้หญิงรุ่นใหญ่
เอาปีใหม่รุ่นใหญ่
ฉันขอสีเขียวว่าฉันขี้เล่นซุกซ้น
ได สีเขียวฉันมีแล้ว
ฉันเอากลิ่นไหนก็ได้เพราะหอมทุกกลิ่น
โอ๊
อ่า
ย
โอเค วันนี้ขอบคุณต้นหอมมาก
อ่ะ
ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ทาง
วันหลัง
ขอบคุณค่
รายการสนุกมาก
มาอีกนะ
ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
เมินเฉยรอดูได้เลย สวยรวยแซ่บรับประกัน